ชาวเน็ตกังวลวง TWICE จะต่อสัญญาครบทุกคนหรือเปล่านะกับ JYP วง TWICE นะถือว่าเป็นไอดอลกรุ๊ปที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆในอุตสาหกรรม K-POP นะครับ พวกเธอเนี่ยเดบิวต์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบห้า และอายุของวงเนี่ยก็กำลังเข้าสู่ปีที่ เจ็ด ในเร็วๆนี้นะครับ และแน่นอนว่าพวกเธอเนี่ยกำลังคิดและพิจารณาถึงการต่อสัญญากับ JYP Entertainment ว่าจะอยู่หรือตัดสินใจแยกทางกับทางค่ายต้นสังกัดและเมื่อใกล้ถึงเวลาที่ตัดสินใจเรื่องสัญญาของวงเกิร์ลกรุ๊ปนะก็มีชาวเน็ตคนนึงเนี่ยได้สร้างโพสต์หัวข้อเกี่ยวกับการพูดคุยในชุมชนออนไลน์นะบอกว่าชาวเน็ตคิดว่าสาวๆสมาชิกทุกคนในวง TWICE เนี่ยจะต่อสัญญาหรือไม่นะโดยชาวเน็ตคนดังกล่าวเนี่ยได้ให้ความเห็นว่านะครับฉันก็ไม่ได้อยากจะพูดแบบนี้หรอกนะมันดูเจตนาไม่ดีเท่าไหร่แต่ฉันก็มีความรู้สึกว่าเหล่าสมาชิกวง TWICE เนี่ยไม่อยากให้โปรโมทอีกต่อไปแล้วเพราะพวกเธอเนี่ยดูเหมือนเหน็ดเหนื่อยและสาวๆในวงบ่อยครั้งมักจะถูกผู้คนนับล้านคอยจับตาและวิพากษ์วิจารณ์ในทุกๆสิ่งที่เธอทำ นอกจากนี้นะฉันยังคิดว่าสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจของสาวๆแต่ละคนเนี่ยมันดูลดลงไปอย่างมากนะ โดยชาวเน็ตคนนี้นะที่มาตั้งโพสต์หัวข้อพูดคุยเนี่ยก็บอกว่าฉันรู้สึกว่าสมาชิกทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ต่อสัญญากับ JYP นะ เพราะพวกเธอน่าจะมีเงินเก็บที่หามาได้ตลอดหลายปีและยังมีประสบการณ์ในการทำงานที่สะสมอย่างยาวนานนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีชาวเน็ตรายอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้เช่นเดียวกันนะ โดยชาวเน็ตรายอื่นๆนะที่เป็นแฟนคลับของ TWICE เนี่ยก็บอกว่าฉันรู้สึกว่าเหล่าสมาชิกทุกคนเนี่ยดูเหนื่อยๆกันแล้วน่ะ โดยชาวเน็ตรายนี้นะได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าส่วนตัวฉันคิดว่าพวกเธอเนี่ยไม่น่าจะต่อสัญญาอย่างแน่นอน เพราะพวกเธอเนี่ยถูกชาวเน็ตวิจารณ์กันอย่างมากนะในเรื่องการร้องเพลงและอื่นๆอีกมากมายนะ แล้วก็มีความคิดเห็นหนึ่งนะของชาวเน็ตบอกว่าในบทสัมภาษณ์หนึ่งเนี่ยพวกเธอเคยพูดว่าพวกเธอเนี่ยต้องการออกจากวงการบันเทิงเมื่อถึงช่วงจุดพีคที่สุด นอกจากนี้นะฉันคิดว่าจองยอนเนี่ยคงถึงเวลาต้องการพักฟื้นตัวเองมากกว่านี้นะเพราะเรื่องสุขภาพนะและยังมีชาวเน็ตบางคนเนี่ยบอกว่าเนี่ยสมาชิกบางคนจะต่อสัญญาแต่จะมีบางคนนะที่ไม่ต่อสัญญากับ JYP นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฉันคิดว่ามันคงไม่ดีกับ JYP แน่ๆนะถ้าสาวๆไม่ต่อสัญญานะเพราะวง TWICE เนี่ยดังมากๆและ JYP เนี่ยยังหารายได้ได้จากวงนี้อยู่นะเอาเป็นว่านะครับแอดก็รวบรวมเหล่าความคิดเห็นของชาวเน็ตนะที่มีต่อความคิดเห็นของการต่อสัญญาของวง TWICE นะสรุปเนี่ยจะไปต่อครบทุกคนในวงหรือเปล่านะก็ต้องมาลุ้นกันสุดท้ายแล้วคำตอบน่าจะอยู่ในใจของพวกเธอเองนั่นแหละที่รู้ดีที่สุดนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง